ทุกคนครับ ผมอยู่ที่ ร้านชื่อร้านลาบนายนบ ร้อยเอ็ดทางออกมหาสารคาม เนี่ย ผมชอบบรรยากาศเขาจัดร้าน ก็เลย เก็บภาพมาฝาก ออกสไตล์เพื่อชีวิตหน่อย เจ้าของน่าจะ เพื่อชีวิตนั่นแหละ สไตล์แบบนี้ โต๊ะไม้ มีทีวีเก่าๆเนี่ยไม้เก่าๆหายาก แต่ที่ผมสนใจก็คือไอ้นี่ ซึ่งเนี่ย ที่นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วเขามาใส่เนี่ยผมลืมชื่อ เยอะมากเลยมีทั้งอันเล็กอันใหญ่ ตกแต่งร้านดูสิ มีเตารีดวิทยุ อยู่ข้างบน คันไถ ไม้นี่ น่าจะ เป็นร้อยปีอะ ดูแต่ละชิ้นเนี่ย ของเก่า เนี่ย แต่งได้สวยมาก พลาสติก ข้างบนเป็นตะเกียงเจ้าพายุ ดนตรีกำลังจะบรรเลง อะคูสติก อันนี้ข้างบนนะใส่อะไรไม่รู้ผม ลืม อ่ามาแล้ว อะคูสติกเบาๆ
ลม ไม่มี
โอ้เพลงโปรดผมเลยเนี่ย
เที่ยวพบหิน บินไม่มีไป ท้องฟ้าที่กว้าง